เดินแค่เสียก่อน
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย กราบสบายดีและสวัสดี ทุกทุกท่านเนาะสวัสดีปีใหม่เด้อจ้า พบพ้อกันคือเก่าบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย สองแม่ลูกเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
โอ
อึดบ่นอนคัก
้ โอ้
พากัน
โอ้
อึดบ่นอนค่ะสองแม่ลูก
สบายดีพี่น้อง
ไอคิวมานอนทำไมตรงนี้
สบายดีป่าลุงไหมลูก
ฮะ เอาไอคิวอยู่เบิดมือเลยพี่น้องเลยว้าย
สบายดีป่าลุง
คิวสิอาบน้ำบ่ หืม
เอาน้ำบ่
คิวสิอาบน้ำบ่
เด้อเด้อเด้อ
แต่สั่ง
ยิ้มสิป่าลุงเนี่ยลูก
ไอโมอ้วน
สบายดีป่าลุง
ไอโมอ้วน
คิวโซนม
<laughs>
คิวโซนมสบายดีป่าลุงเนี่ยลูก ไว้สบายดีป่าลุงเนี่ยไว้
โอ้ยหัวใหญ่เก็บใหญ่เอ้ย
ของนมมันนะ
ผู้นมเหี่ยวปุอยู่
เอ๊ะ
คิว หัวใหญ่
ผู้ใหญ่สิอาบน้ำ
หัวใหญ่สิอาบน้ำ ด่างด่างอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย สงสัยสิมาค้ามขอเดียวแน่ๆเลยคิว เตี่ยแน่ๆเลยคิว คิว คิวคิวคิว จ้าเอ จ้าเอ จ้าเอโอ้ยฮอดแล้วฮอดแล้ว จ้าเอ อ้าวอาคิวสาผมแล้วอู้หล่ออลีบานนี่บ้าโธ่ คือหล่อแท้ว่าบานนี่ว่า คือหล่อแท้ว่า <laughs> คิวสิสาหัวก่อนเนาะ คิวสิสาหัวเลยเด้อป้าลุง
เน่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 
เนียมอีก เห็นอะไรก็เซยอยู่เนาะโอ้ย
ฉันมักอาบน้ำ
ดูดมืออีกได้อาบน้ำก็ได้ มีการดูดมืออีก
เน่ เน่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 ยิ้มไปลูกไปเนี่ยลูก
ยิ้ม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 
เน่เน่เน่คิ้วคิ้ว
ว้าย อะไรอะไรอะไรว้ายเบิ่งอีกได้
เปิดโทรศัพท์สีแดงไหม
กรอบโทรศัพท์แดงพี่น้องเอ้ย ว้าย ใส่เคสสีแดงเลยแนมเลยเนาะคิวเนาะ อันนี้เบิ่งอีกเว้ย
สวัสดีปะลุงเนี่ยลูกสวัสดีปะลุงก่อนนะไหมเบิ่งเบิ่ง สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุง
<laughs>
สวัสดีปะลุง
นอนเฮ็ดเอเล่อยู่บ้าน เอเล่อยู่เลยเอ้ยบ่มีไห้อีกอ่ะเธอ คิวคือเก่งแท้ว่า อือหือ
คิวบ่หายได้คิว คิวบ่หาย คิวบ่หายคิวคนเก่ง
อืม
แต่หิวนมนะหายหิวนมนะ
อุ้ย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  ไปตาสั่งดิกราวกราวอยู่ป่ะ อือหือกราวกราวอยู่ไอคิว
เฮ้คิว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  โอ้ยเล็กเหมือนเสือโทรศัพท์แดง
อืม อ่า
คิว
วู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  เธอแม่กับลูกอาบน้ำให้กันพี่น้องเอ้ย อาบน้ำให้ไอคิว
ให้บอกให้ตื่นค่ำ ตื่นค่ำบอกว่าติดปลาลุงคักแม่เลยคิว มึงสิ
โอ้ยแม่เพิ่นเสร็จหัวให้แห้งแล้วเด้น่ะ แห้งแล้วเด้น่ะ
แห้งแล้วบาดนี้
อือหือ
แห้งแล้ว
ไปสิอาบน้ำเลยเด้อบัดนี้เด้ออ่านแม่เพิ่นอาบให้แล้วพี่น้องเอ้ยพูน โอ้เพิ่นอยากออได้น่ะ ว้าย
เมื่อวานนี่เพิ่นตื่นนอนเรียน
<laughs> ว้าทู ว้าโหดให้เลยว้าทูเก่งอะไรบ่มีให้โอ้ย อึงกระทึงเอ้ย เคียวเคียวเอ้ย เคียวบ่มีให้ อือหือ <laughs> เสียงสร้างคือดังแท้เนาะ คือดังแท้เนาะทางแจนี่เนาะ
กินกาแฟแล้วครับมันดี
<laughs> แล้วเลยทางนี้
ตอนนั้นเพิ่นก็อยากเฮ็ดเพิ่นบ่อยากเฮ็ดจอดบ่อยากเฮ็ดจอดกับฝนตกแต่สังกะสีมันก็เต้นเข้าแล้ว
แม่นน่ะแล้ว
นั่งวางสองสามก้อนเอาบ่เอาจอดกระยาเพิ่นว่า
<laughs> พอใหญ่จ้อยนะ
แล้ว ผู้ก่อหั่นแหละแล้วแต่แหละ
เออ
เฮ็ดบ่ลง เอาตั้งๆเด้เอาแต่ป้ายปูนอันเลย
บ่อยากก่ออันน่ะบ่ ฮะ
อะไร
บ่อยากก่อจอดทำแมว
ว้าถาม เพิ่นแนมเบิ่งดูมันเป็นอะไร มันพอดีบ่
<laughs>
เอาติด
โอเคโอเค
บ่
บ่หรือบ่เอาติด
เอาติดเอาขึ้นอีก
แม่นว่าอย่าเผื่อใส่เพดกเพดาน
โอ้ยเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้ว
เอากระบอก
เอาใส่เพดานแหละคันเอาขึ้นแบบนี้หรือใส่เพดานบ่ได้บ่
ได้คือกัน
ได้อยู่มันจะ
แน่
แต่ว่า
อัดอยู่หลุมพี่อัดอยู่หลุมพี่แต่ว่าเผื่อเขาสิใส่
คั นว่าสมมุติว่าเฮาก็เฮาบ่ได้เอาจุกะว่าซำนี้กะบัดเฮาใส่เพดานมันก็อัดใหญ่อยู่ดอกเพดานมันก็ลงมาสิ
เรื่องมาตาย
อืม
ตาย
ลงมาต่ำอยู่ฮะ
ตาย
ฮะ
เขาคิดเขาคืนในใจเขาคนเดียวได้
ไปมันสิมีดอกลวดลายมัน
เอาเทลอยไปอยู่หัน
มีการฮืออีกแล้ว
มันงามเขาเรียกว่ามันบางทีจะคืออยู่
พ่อน้องบิวเนาะ
คือมันสูงอยู่บัด
บ่
เฮาก่อเฮาอัดขึ้นมาเลยมันพอดีสมส่วนกันเด้สมส่วนกับอันนี้
อืม แล้ว
มันงามพอดีงามพอดีงาม
แล้วมันเฮ็ดให้บ่สูงเนาะเฮือนกันเนาะ
แม่นแหละ
ทางในบ่สูงแบบว่าเพื่อเฮาใส่เพดงเพดานพอดีเลย
แม่นแม่นแม่น
เฮาเห็นเฮือนบาง
เห็นบ่
คนน่ะแต่เตี้ยเลยแบบว่าหมุนเข้า
ยกตัวอย่างฮ่าคือเฮือนของแม่เนยอันทางหน้านี่เนาะเวลาเพิ่นใส่เพดานเลยมันเตี้ยโพดเลยมันขี้ละพี่น้อง มันขี้ละ
แม่น
สำนี่ฮะพอดีมันทั้งลุ่มกับทั้งเทิงนี่มันกินกันเลยมันซ้ำกันมันเหี่ยวมันสูงเฮาอัดเข้าไปมันก็เต็มมันก็บ่เป็นเห็ดเสียงห่มมันจะเป็นเห็ดปวกอุตุอยู่พอดีโลดพอดีเข้ากันพอดีงามโลดบ่เตี้ยบ่สูงสำนี่พอดีงาม
อืม อืม บางคนว่าเฮือนสูงไปเฮือนอิหยังไป
เฮาแนมเข้ามาแต่ทางนอกแม่นอยู่มันยังบ่ทันได้เห็นตารางบ่ได้มีบ่อนบังบ่อนหยังเนาะมันยังเฮ็ดแต่เวลอยู่แหล้ว
แม่นเฮายังบ่เฮ็ดตารางแล้วมันก็คือสูงตรงเวแต่เวลอยู่
เออ บัดเฮาก่อตารางอัดขึ้นแล้วมันเป็นอันบ่สูงแหละ
แม่น เห็นเฮือนเขาเจ้าเตี้ยเลยคือว่าปูเพดงเพดานแหละคือว่าเฮ็ดคือว่าหมุนเข้าเนี่ย <laughs> แม่นให้เข้าไปแล้วคือถ้ำคือหยังนี่ใจอยากขาด
ให้เตี้ยเขาก็เต็ม มันแน่นอนได้มันคันมันเตี้ยเลยมันแบบนั้นแล้ว
อา
แบบนี้เลยโอ้ยมันโลกมันสูงมันโอ้ยงามงามแบบนี้พอดีได้ส่วนกัน
แม่น
เฮือนตัวเห็ดคือเตาถ่านนี่น้อยด่ะ
<laughs>
ช่องใหม่ แปลกกว่าเดิม
อืม
คัน ทั้งหลุมสูงแบบทั้งเทิงเตี้ยมันกันแหนเบิ่งมันก็แปะอยู่มันก็ขี้ไล่คือเก่าคันสิสูงเทิงต่ำหลุมก็
อืม
มันจะคือถังมันจะคือหยังก็มันเข้าไป
แม่นนี่คือถามคือหยัง
แบบนี้แหละมันแบบนี้แหละแนเบิ่งต้นทวีจะคือมันเหี่ยวแบบนี้เฮาก่อเฮาหนาใส่มันพอดีงาม
แม่น
พอดีได้ส่วนกัน
อืม
สร้างใหญ่เพิ่นหารใส่เสลียใส่โอ้ยบ่มีผิดพลาดพี่น้องงามเลยแบบนี้แหละแบบนี้แหละงามแล้วโอ้ยงาม
มันใช้
<laughs>
งามงามเพิ่นเด็กงามหลาย
มาที่อาบเต็มหมดเลยปูนเนาะ รถแต่กระจก
พอน้องเบลเพิ่นน่ะพอดีงามเลยว่าซั่น
แป้งหาอะไร
ก็สิแม่นของเพิ่นแหละพี่น้องเพื่อแบบว่าเฮา ใส่เพดงเพดานมันก็สิต่ำลงเนาะ มันก็แบบ บ่อึดอัดนะพี่น้องแบบเข้าไปมันก็สิโล่งๆแบบนี้ แบบว่าเฮือนต่ำไปแล้วเข้าไปแล้วมันสิแบบ อึดอัดใจอยากขาดเฮาเคยเข้าเฮือนหมู่เทื่อหนึ่งอู้ยเฮือนเขาเจ้าแบบว่าสิต่ำแล้วก็ปูเพดานนะพี่น้อง เฮาไปงานแต่ง แบบว่าต่ำเข้าไปแล้วแบบโอ้ย ใจอยากขาด เฮาบัดมักโล่งๆแบบ ยังแบบโล่งๆเลยหั้นนะ โอ้ยดินจี่ดินบล็อกนี่สิเบิดแหละ จักสิฮอดใส่
รถสะกดมันจะของมันรถส่งได้
จักสิได้ส่ำใด จังไดก็ผากเบิ่งผากส้มต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นเฮ็ดมือหนึ่งก็สมมือหนึ่ง มือสองก็สมมือสองเนาะ จังได๋คัดคอนๆเลยแหละ หากะครึ่งว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นก็ซอยสร้างเนาะ เก็บไปยังพ่อ
เก็บไปกู้หอกนี่
โอ้ ไอคิวอาบน้ำพี่น้องเอ้ยหากอาบแล้ว บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย พักมาใหญ่จื้นกับสนี่โหดแต่เช้าพู้นแหละ บามือโหดโอ้ย ห่มเพื่อนมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่แดดจ่อยผู้ห่มฮอดหนทางบ่
ยกออกเด้อเด้อยกได้ ก็มันอยู่ทางข้างนี่ โอ้ยกข้างกันนี่ทางในนี่
สำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อแต่นั้นก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอบพระคุณหลายๆเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี